0-0 สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดมินกลับมาพร้อมกับคลิปรีวิวยาวเต็มอิ่มสำหรับ Proton Saga 2025 จากช่อง DriveCrazenetwork อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องโดยสารของ Proton Saga 2025 ซึ่งมากับเครื่องยนต์ 1.3 ลิตร VVT DOHC ให้กำลังสูงสุด 95 PS ที่ 5,750 รอบต่อนาทีและแรงบิด 120 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีซึ่งเป็นการยืนยันว่ารุ่นใหม่นี้ยังคงเครื่องยนต์เดิมแต่มีการปรับจูนใหม่เพื่อการตอบสนองที่ดีขึ้นกว่าเดิม 461-0 ระบบเกียร์ยังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ CVT เพื่อรองรับทุกสไตล์การขับขี่เริ่มจากการออกตัวที่นุ่มนวลเมื่อหมุนสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ไม่ดังจนทำให้รู้สึกก้าวร้าวเกินไปแต่ก็ไม่ได้ขาดพละกำลัง เราลองออกตัวที่ไฟแดงเกียร์ CVT ดึงทันทีไม่อึดจนเกินไปเมื่อกดคันเร่งหนักขึ้นรู้สึกถึงแรงบิด 120 นิวตันเมตรอย่างชัดเจนการเร่งแซงเบาๆที่ 80-100 กิโลเมตร ชั่วโมง รถตอบสนองทันใจและไม่รู้สึกว่าต้องรอสักเท่าไหร่ พวงมาลัย power ไฟฟ้าถือว่ามีน้ำหนักที่ดีทั้งตอนจอดและตอนขับทางไกลใช้แรงพอประมาณไม่เบาหวิวจนรู้สึกขาดความมั่นใจขับผ่านถนนที่มีรอยแตกร้าวช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson strut กับคานบิดด้านหลังซับแรงสะเทือนได้ดีไม่ถึงกับนุ่มมากแต่ให้ความมั่นคงและพร้อมใช้งานในชีวิตจริงดูผิวห่อหลุมลึกยังคงรู้สึกได้แต่ไม่ถึงกับกระแทกตัวถังเล็ก compact แต่เก็บเสียงในห้องโดยสารได้เงียบใช้ได้สำหรับรถเล็กในงบจำกัดจากข้อมูลการรีวิวก่อนหน้านี้โปรตอนเพิ่มวัสดุซับเสียงที่เพิ่มเติมในห้องโดยสารโดยเฉพาะ 1371-0 มาที่ดีไซน์ภายนอกหน้ากระจัง Infinite Weave ที่มีลายถักหรูตกแต่งด้วยไฟหน้าใหม่สไตล์ Ethereal Bow เรียบแต่ดูทันสมัยโคมไฟท้ายสไตล์ใหม่กับล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วที่มีลวดลายใหม่ดูมีเสน่ห์ขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนขนาดตัวรถเล็กเหมาะกับการจอดในเมืองแม้จะไม่มีระบบกล้อง 360 องศาแต่การถอยหลังและเซ็นเซอร์ช่วยให้ใช้งานได้ง่ายถัดมาที่ด้านในภายในโปร่งโล่งวัสดุเกรดดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนมีตำแหน่งคันเกียร์ CVT แบบหมุนพร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เฉพาะรุ่นย่อยสูงสุดเบาะผ้ารองรับหลังดีนั่งนานไม่เมื่อยที่วางแขนทำได้ดีแผงคอนโซลใช้งานง่ายวางเครื่องดื่มช่อง USB และช่องเก็บของต่างๆระยะห่างเบาะแรกถึงหลังพอสำหรับผู้ใหญ่ตัวไม่สูงมากพอที่จะนั่งสบายเวลาขับออกต่างจังหวัดเครื่องปรับอากาศใช้งานง่ายเย็นเร็วแม้จะไม่มีจอสัมผัสรุ่นล่างสุดแต่รุ่นกลางและสูงมีจอทัชสกรีนพร้อมบลูทูธและระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน 2178-0 ลองใช้งานระบบ Apple CarPlay ก็เชื่อมต่อได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดเสียงลำโพงให้มา 4 จุดเสียงกลางๆเหมาะกับการฟังรายการหรือเพลงเบาๆไม่ได้เน้นเบสหนักสำหรับคนนั่งด้านหลังมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาทำให้ห้องโดยสารรู้สึกไม่อึดอัดไฟอ่านหนังสือและไฟส่องเท้าเสริมสร้างบรรยากาศคล้ายรถใหญ่ขึ้นเล็กน้อยลองขับบนทางไกลเจอทางโค้งและขับทางตรงรถให้ความมั่นคงรู้สึกได้ถึงโครงสร้างที่แข็งแรงแม้จะไม่ใช่รถสปอร์ตแต่ระบบช่วงล่างเซ็ตมาให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงไม่มีอาการโคลงมากเกินไปและระบบเบรก ABS EBD ช่วยให้เบรกแม่นยำแม้ในจังหวะฉุกเฉินถ้าขับทางไกลประมาณ 200 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยราวๆ 15-16 กิโลเมตร ลิตรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประหยัดและคุ้มค่าสำหรับรถยนต์นั่งขนาดเล็ก ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ABS EBD ESC และบางรุ่นมี TCS และ HHA ถือว่าครอบคลุมการใช้งาน All Tag อย่างครบถ้วนครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงเต็มกับการรีวิว Proton Saga 2025 ช่วงเริ่มต้นในคลิปแรกนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DriveCrazenetwork ไว้เลยครับ เพราะตอนต่อไปเราจะพาไปลองขับจริงบนทางหลวง ทดสอบการประหยัดน้ำมันเปรียบเทียบรุ่นย่อย และจับกลุ่มเป้าหมายใครเหมาะกับ Proton Saga บ้างเจอกันตอนต่อไปครับ